สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THa internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนะครับได้บอกว่าเวลานี้สหรัฐอเมริกานั้นเข้มแข็งขึ้นในเวทีโลกมากกว่าช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาในคำกล่าวปราศัยด้านนโยบายต่างประเทศครั้งสุดท้ายหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นสู่อำนาจเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังพ้นจากตำแหน่งได้กล่าวโจมตีรัสเซียจีนและอิหร่านรวมถึงเรียกร้องให้ตะวันตกคงแรงสนับสนุนที่มีต่อยูเครนต่อไปในการกล่าวปราศัยณกระทรวงการต่างประเทศเขาสาธยายเกี่ยวกับมรดกต่างๆด้านการต่างประเทศแต่ชัดเจนว่าเป้าหมายที่ไม่ได้พาดพิงอย่างตรงๆของไบเดนก็คือทางด้านโดนัลด์ทรัมป์โดยประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบันอวดอ้างว่าเขาฟื้นฟูพันธมิตรนานาชาติตลอดช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาหลังจากตกอยู่ในความสับสนอลหม่านตั้งแต่ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำในสมัยแรกชัดเจนว่าสหรัฐนั้นกำลังชนะในการแข่งขันทั่วโลกเมื่อเทียบกับ สี่ ปีก่อนนี่คือสิ่งที่ไบเดนนั้นได้กล่าวครับหลังจากบรรดาผู้แทนทูตต่างๆนั้นเนี่ยครับก็ลุกปรบมือให้เขาเขาก็บอกต่อนะครับว่าอเมริกาเข้มแข็งขึ้นพันธมิตรของเขาเข้มแข็งขึ้นศัตรูและคู่แข่งของเขาอ่อนแอลงผู้นำจากพรรคเดโมแครตรายนี้บอกต่อด้วยว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรที่เข้มแข็งที่สุดในรอบหลายสิบปีและบอกว่าเหล่าคู่หูในพันธมิตรทางทหารนาโต้เวลานี้กำลังจ่ายในสัดส่วนที่ยุติธรรมมากขึ้น ที่ผ่านมานั้นโดนัลด์ทรัมป์กำลังวิพากษ์วิจารณ์บรรดาสมาชิกนาโต้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยครั้งหนึ่งเขาถึงขั้นยุให้รัสเซียทำอะไรก็ได้ตามต้องการกับเหล่าพันธมิตรที่ไม่ยอมเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหม ว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังเคยแสดงความชื่นชมวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียแต่ฝั่งไบเดนเยาะเย้ยปูตินต่อความคืบหน้าของรัสเซียในการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตอนที่ปูตินรุกรานเขาคิดว่าคงพิชิตเคียฟได้ภายในเวลาไม่กี่วันความจริงคือนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นผมเป็นเพียงคนเดียวที่ไปยืนอยู่ใจกลางกรุงเคียฟไม่ใช่เขาโจไบเดนกล่าวว่ากลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่อยู่ในตำแหน่งคนแรกที่เดินทางไปเยือนเขตสงครามที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของกองกำลังสหรัฐอเมริกาตอนที่เขาเดินทางอย่างลับๆไปเมืองหลวงของยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับเขาบอกว่าสหรัฐและพันธมิตรไม่อาจเดินหนีจากยูเครนประเทศที่สหรัฐส่งมอบการช่วยเหลือทางทหารเป็นจำนวนหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรอีกมากมายที่จะต้องทำทรัมป์เคยประกาศว่าจะหาทางยุติข้อตกลงเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมันดีขึ้นนะครับโดยทำให้เกิดข้อตกลงสันติภาพรัสเซียยูเครนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เขาเข้ารับตำแหน่งขณะเดียวกันนั้นโจไบเดนยังคุยต่อว่าจีนจะไม่มีทางแซงหน้าสหรัฐอเมริกาสหรัฐยังคงเป็นอภิมหาอำนาจครองความเป็นเจ้าโลกต่อไปไบเดนบอกด้วยว่าสหรัฐนั้นบริหารจัดการความสัมพันธ์อย่างซับซ้อนกับจีนและความสัมพันธ์ต่างๆไม่เคยพลิกคว่ำเข้าสู่ความขัดแย้งใดๆในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาเขาปราศัยว่ามีความระมัดระวังมากขึ้นในประเด็นสงครามอิสราเอลในกาซาขณะรัฐบาลของเขานั้นเผชิญกับเสียงวิจารณ์มากมายจากภายในพรรคเดโมแครตเองสำหรับการให้การสนับสนุนอิสราเอลแบบไม่ยับยั้ง อย่างไรก็ตามโจไบเดนกล่าวว่าข้อตกลงหยุดยิงกาซาและปล่อยตัวประกันใกล้อย่างที่สุดแล้วที่จะบรรลุซึ่งก็เป็นผลงานของเขาผู้นำจากพรรคเดโมแครตรายนี้ยังปกป้องอีกถึงความล้มเหลวด้านนโยบายต่างประเทศนั่นคือการล่มสลายของรัฐบาลอัฟกานิสถานที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐซึ่งตกอยู่ในเงื้อมมือของตาลิบันท่ามกลางการถอนตัวด้วยความสับสนอลหม่านของทหารสหรัฐอเมริกาและก็บอกว่าการยุติสงครามดังกล่าวเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องทำและผมเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะสะท้อนสิ่งนี้การปราศรัยด้านนโยบายต่างประเทศของโจไบเดนจะตามมาด้วยการปราศรัยอำลาตำแหน่งถึงประชาชนทั่วไปจากห้องทำงานรูปไข่ในทำเนียบขาวอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ